ข้อยลืมบอกบ่าวหญ้าบ่
จูงกะสวัสดีบัตรเมบอมปูนบัตรเรื่อยๆเนี่ยเนาะ วันนี้ ก็อยู่ที่บ้านของคุณเติงนะครับผม นี่ครับ คุณเติงอยู่นี่แหละครับผม
ครับ
ครับ มาแล้ว เป็นยังไงครับวันนี้พาลูกพาหลานกินข้าวหรือยัง
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับผม
ได้อะไรกินครับ
อ๋อวันนี้ได้ปลาย่างครับผม
ในปลาย่างเลยบ่
ครับผม
โอ้ ดีดีดี
เขาทาสร้างนอน
วันนี้อากาศร้อนเนาะ
ร้อนครับบรรยากาศร้อนมากเลยวันนี้
ครับผมไม่รู้จะทำอะไรครับในแต่ละวัน
อากาศร้อน
เนาะ ร้อนๆอย่างนี้ ฝนตกก็ค่อยยังชั่วหน่อยครับ น้องๆก็อยู่กันอย่างนี้แหละครับผมในแต่ละวันครับ เฮ็ดหยังไง ฮะ เฮ็ดหยัง
เซาะดินเล่นครับ
โอ้ กินข้าวแซ่บบ่เสมอ
แซ่บครับ
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เป็นคนเฮ็ดกับข้าว
บาง
บ่าวอย่างเดียวเลย
ครับ
อะไรก็บ่าวอะไรก็บ่าวอย่างเดียวเลยเหรอ อันนี้ไม่ยังมาเฮ็ดหยังนี่เฮ็ด
บ่
ป้ายบ่
บ่ ไม่ใจมันเขาอยู่นะเขาอันนี้ คือไม่อันที่จะโต
หนูพันล้านนะครับ หนูพันล้าน ในย่างว่ามันนี่
มันแรงๆให้อากาศเย็นแล้ว
ย่างช่วงแรงๆ
แม่นตอนแรงก็ค่อยเช้าออกมา
น้องพันล้านกับน้องทองสุกนะครับ โอ้ ลงสร้างนี่จ้างคนเฮ็ดบ่
จ้างให้เขาเฮ็ดให้
หมดหลายปานใด
หลายหมื่นประมาณ40,000พุ่นล่ะ อันนี้ครับตัวเก่าตัวนั้นมาเฮ็ดนำเด้สังกะสีตัวเก่ามาเฮ็ดนำ
โอ้อันเก่ามา
แต่ว่าบ่มีตัวเก่ามาซอยตกไปหลายกว่านั้นอีกแล้ว
เฮ็ดช่วงนี้แล้วมันถึกบ่ค่อยหมดหลายเนาะ
ผมขอสัมภาษณ์คุณนะครับ คุณรู้สึกยังไไงที่คนเขาว่าคุณติดเกมครับ
น้องพันล้านนะครับผม ตอนยังเป็นพนนอนบนนี่สั่ง
บ่ มือจังแน่ก็นอนมือจังแน่ก็บ่ได้นอน
แล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่จังหวะ
คุณรู้สึกยังไง
ส่วนตัวนี้ก็ ส่วนเชือกนี้ก็ ทองสุกนะครับพลายทองสุก
พังเลยนะครับ นั่นแหละครับ
ขนแดงปุกปุยเลยครับ
ก็จะไปเงี้ยนะครับ มันไม่ได้ไปเงี้ยนั่นบอกการเฮ็ดแก้วล้นอีกแล้วเตะคืออีกแล้วมึงเอาไปล้าง เอาไปล้าง เออกับมึงมีผู้เดียวอะ ห้องกับห้องมึงกับห้อง
หันก้นให้อย่างเดียวเลยครับ
หนามึงกับเกือบเพียง
นี่ว่าจะไปถ่ายหน้าหน่อยหันก้นมาอย่างเดียวเลย
ดีได้มึงกับบริเกียผู้เดียว
ทองสุก
เอามึงกับบริเกียผู้เดียว
โอมาแล้วครับ
มักย่างนะมึงมักผู้เดียว เอาละครับ สำหรับ FC ทุกท่านที่ถามมาครับว่าท่านรักกันนะครับให้เขาตอบจากปากของเขาเองนะครับ
พี่กับน้องหน้าตาเหมือนกันเลยครับผม
ไปนี่ทางบริการไว้แล้ว3 บาท เบาๆไม่กินอะไร
พาไปดูแม่พังนะครับผม โอ้โหนะครับบ้านของแก หลังนี้คงจะไม่มีคนนอนนะครับ น่าจะย้ายไปนอนที่บ้าน ใหม่นะครับสองหลัง ที่เดินผ่านมาเมื่อกี้นะครับผม ทำไว้แต่คงจะไม่มีคนนอนนะครับหลังนี้ อันนี้ก็แม่ของเขานะครับ ช้างแม่พังสองเชือกครับอยู่นี่ แม่ของทองสุกกับแม่ของ พันล้านนะครับ วนมาที่พันล้านกับ ทองสุกกันอีกครั้งนะครับผม น้องช้างก็จะอยู่กันอย่างนี้ครับแต่ละวันนะครับ เลี้ยงไก่นำบ่
เลี้ยงไก่นำเลี้ยงไว้อันนี้นะ
นี่ครับควานช้างหาวนอนแล้ว ฮะ หาวนอนแล้วบ่
ฮ้อนครับแดดมันฮ้อนแล้วสิเฮ็ดหยังเฮ็ดบ่ได้
คน มาแล้ว เอเลเฟนเบอร์ ว่ายังไง มาเล่น น้องช้างน่ารักมากครับผม น้องพันล้านนะครับ เดินไปเดินมาเลยครับส่วนทางนู้นก็โยกหัวเยอะเยอะเยอะโยโยโย <laughs> ยะยะโยโยโย อ่ะโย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  ฮิปฮอปครับฮิปฮอป ทองสุดเล่นฮิปฮอปครับเมื่อกี้ เจอทองสุกเล่นฮิปฮอปนะครับ นี่ฮิปฮอปกับเขาไหมนี่ พันล้าน ไม่หรอกหนูไม่เล่นหนูไม่ชอบ พันล้านบอกไม่ชอบ <laughs> แล้วทั้งทองสุกแล้วชอบเปล่าทองสุกอ่ะ ไหน หันมาหน่อยสิ หันมาหน่อยสิ มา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  เร็ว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  โอ้โหคนแดงปุกปุย คนแดงปุกปุย นะ มาแล้วทองสุก โอเคครับพามาเยี่ยมบ้านคุณเติ่งนะครับ ครอบครัวพันล้านในวันนี้ ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่ง กด Subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ จุงกะ